รถปลูกผักคูโบต้า KP-202 นักปลูกมืออาชีพ ออกแบบมาให้ปรับและตั้งค่าการปลูกได้ตามต้องการ ปรับระยะห่างระหว่างแถวได้ 9 ระดับ ตั้งแต่ 27-66 เซนติเมตร ปรับระยะห่างระหว่างต้นได้ถึง 63 ระดับ ตั้งแต่ 18-80 เซนติเมตร เพื่อให้ต้นกล้าแต่ละต้นมีพื้นที่ในการเติบโตได้อย่างเต็มที่ตามระยะการปลูกที่เหมาะสม สามารถปลูกได้ทั้งแบบยกร่องแปลงและไม่ยกร่องแปลง นอกจากนี้ยังสามารถปลูกได้ถึง 4 แถวต่อแปลง โดยปลูก 2 แถวไปและ 2 แถวกลับ รถปลูกผักคูโบต้า KP-202 มีเทคโนโลยีที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการปลูกให้ดียิ่งขึ้น ด้วยระบบออโต้มอนโรที่ช่วยปรับองศารถอัตโนมัติให้สมดุลตลอดการปลูก แม้บนพื้นที่ที่ไม่สม่ำเสมอ ระบบไฮดรอลิกที่ควบคุมการทำงานของชุดปลูก ที่ปรับความลึกของการปลูกได้อัตโนมัติถึง 11 ระดับ ทำให้ได้ความลึกในการปลูกตามต้องการและสม่ำเสมอกัน รถปลูกผักคูโบต้ามีระบบลำเลียงต้นกล้าลงดินให้ทีละต้นทีละต้น เพียงนำต้นกล้าที่เตรียมไว้ใส่ลงในถ้วยลำเลียง สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ปลูกมากยิ่งขึ้น ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยถาดวางต้นกล้าด้านข้างจำนวน 6 ถาด ช่วยลดเวลาในการจอดเติมถาดต้นกล้า ควบคุมง่าย น้ำหนักเบา ออกแรงกดที่ด้ามจับเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเคลื่อนย้ายรถและบังคับเลี้ยวได้ ล้อหลังขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลาง 67 เซนติเมตร ช่วยให้ทำงานในพื้นที่หล่มได้ดี รถปลูกผักคูโบต้าช่วยประหยัดต้นกล้า ลดต้นทุน ลดเวลาการทำงานและแรงงานลง รถปลูกผักคูโบต้า KP-202 นักปลูกมืออาชีพ